สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Draconem Secret เรื่อง Azure Legacy ปรัมปรามายาสีเงิน ขอบคุณที่กด Subscribe กดไลค์และไม่กดข้ามโฆษณาค่ะ Thank you for subscribe, like and not skip advertisement. เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันได้เลยค่ะ ตอนที่ 204 เส้นลมปราณแท้จริง เมื่อไรจะบุกเข้าไปกัน เราคอยคำสั่งเถอะ ถ้าหากประมาทก็มีแต่จะตายอยู่ดี ได้รับคำสั่งบุกโจมตีแล้ว ราชาอสูรทั้งหมดบุกโจมตีได้ หอคอยแจ้งอสูรปรากฏขึ้นแล้ว จงระวังพวกเผ่าอสูรบุกเข้ามา ป้องกันกำแพงไว้ รอการสนับสนุนจากเทพอสูรเพื่อสังหารพวกมัน มาแล้วสินะ ราชาอสูรทั้งหมด 3,000 ใช้วิธีเดิมจัดการเถอะ พวกเจ้าทั้งสองจัดการฝั่งตะวันตกกับใต้ ที่เหลือให้ข้าจัดการเอง ได้ กำแพงตะวันออกเมืองฉางเฟิง เริ่มกันเถอะ เส้นไหมปราณแท้ เส้นไหมปราณแท้ของเทพอสูรเฟิงโห ที่ตะวันออกถอยซะ ถอยอะไรล่ะ เทพอสูรบัญชาการระดับ3อยู่ข้างหน้า บุกต่อไปซะ บุกเข้าไปกำแพงเหนือ สังหารผู้คนให้หมด เส้นปราณแท้ของเทพอสูรเฟิงโห ใช้สังหารพวกราชาอสูรบัญชาการระดับ2ที่อยู่ไกลๆก็ยังได้ แต่ภัยคุกคามที่แท้จริงก็คือ ราชาอสูรบัญชาการระดับ3นี่สิ สังหาร เมืองใหญ่ๆเทพอสูรเฟิงโหที่ปกป้องพื้นที่ ต้านทานเหล่าราชาอสูรนับ 3,000 ตนได้ยังไงกัน สู้ถมชีวิตไปเลย พวกเราไม่ยอมให้ราชาอสูรบุกเข้ามา น่ะ นั่นมันตรงเหน่งโห ถอย ถอยเร็วเข้า กำแพงทิศใต้ หากจะพึ่งพาเส้นไหมปราณแท้หยุดพวกมันก็คงไม่ได้ ไม่ว่ายังไงก็จะปล่อยให้ราชาอสูรบุกเข้าไปไม่ได้ วิหกปราณนิพพาน ห้ามใช้ท่านั้นนะ พวกเราจะเผชิญหน้ามันไปพร้อมกัน ในค่ำคืนนั้น เมิ่งชวนได้เผชิญกับสงครามตลอดทั้งคืน แม้ว่าจะสังหารราชาอสูรไปแล้วนับพันตน แต่ทว่าเมืองฉางเฟิงก็สูญเสียประชาชนไปแล้วหลายหมื่นคนเช่นกัน ในค่ำคืนเดียวกันนั้นเอง เมืองใหญ่เมืองอื่นก็สามารถปกป้องไว้ได้ แต่พวกเขาก็ต้องจ่ายมูลค่าเสียหายไปอย่างเจ็บปวด เช้าวันรุ่งขึ้นเขาหยวนชื่อ ประมุขเขาเมื่อคืนมีกี่เมืองที่ถูกโจมตี สถานการณ์เป็นยังไงบ้างล่ะ เขาหยวนชื่อมีเมืองใหญ่10เมืองถูกโจมตี เทพอสูรเฟิงโหที่ปกป้องเมืองนั้นมีอยู่น้อยมาก แต่เทพอสูรเฟิงโหที่คุ้มกันมีสูญเสียไป2คน นับว่าสูญเสียหนักมากนัก นับว่านี่เป็นครั้งแรกที่พวกราชาอสูรบุกโจมตีเมืองหลัก หลังจากเจอประสบการณ์พวกนี้แล้ว หากบุกรอบต่อไปจะยิ่งเพิ่มความเสียหายมากขึ้น นี่เมื่อเทียบกับราชาอสูรบัญชาการระดับ4กับอสูรบัญชาการระดับ5ร้อยกว่าราชาอสูรจะเริ่มคุกคามหนักหน่วงยิ่งขึ้น เผ่ามนุษย์เทพอสูรเองก็ใกล้จะเริ่มเข้าตาจนทุกที จำนวนก็ยิ่งน้อยลงมากยิ่งขึ้น จริงสิมีอีกอย่างที่ต้องบอกเจ้า ลูกชายเจ้าเมืองอันฝึกฝนวิชาหวนคืนตระหนักแจ้ง วันข้างหน้าเตรียมพร้อมเข้าสู่ประตูชีวิตและความตายกลายเป็นเทพอสูร อันเอ๋อจะกลายเป็นเทพอสูรแล้ว วันนี้ในที่สุดก็มาถึง วันที่เขาจะเผชิญหน้ากับพวกราชาอสูรพวกนั้น ตอนที่205 ฝึกฝนหวนคืน เมืองฉางเฟิง เรือนชีเย่ อันเอ๋อจะกลายเป็นเทพอสูรสินะ เขาเองก็ต้องไปต่อสู้กับพวกราชาอสูรพวกนั้น ถ้าหากพวกเราสามารถยุติสงครามนี้ได้ พวกเขาก็คงไม่ต้องเสี่ยงอันตรายพวกนั้น อันเอ๋อโยเอ๋อมีความสามารถเก่งกาจ พวกเขาจะต้องไม่เป็นอะไรแน่นอน วางใจเถอะ พวกเขามากันแล้ว คารวะผู้อาวุโสอี้ คารวะท่านเจ้าเขา อันเอ๋อแม่เจ้าน่ะดีใจมากนะที่เจ้าจะได้กลายเป็นเทพอสูร แต่ด้วยนางเป็นผู้พิทักษ์เมืองจึงไม่อาจมาได้ ข้างหน้าจะเป็นถ้ำสะโลหิต ปรมาจารย์จะต้องปกป้องเจ้าด้วยตัวเองแน่ ท่านพ่อ ท่านวางใจเถอะขอรับ ข้าจะต้องทำให้สำเร็จแน่นอน หนึ่งการทู่ผ่านไป จำได้เลยว่าปีนั้นข้าดูม่องเจินฝ่าระดับกลายเป็นเทพอสูรนี่นะ เวลาช่างผ่านไปเร็วจริงๆ30 ปีเกิดเรื่องใหญ่หลายๆเรื่อง ต้องมองดูเราผู้เสียสละชีพจนตัวตายไป ฮึม ท่านพ่อน้องเขาจะไม่เป็นอะไรใช่ไหม วางใจเถอะ เขาจะต้องทำสำเร็จแน่ ท่านพ่อ ข้าฝากขั้นเรียบร้อยแล้ว ครึ่งเดือนผ่านไป เคลื่อนผ่านไปแล้ว ถึงเวลาที่ต้องหยุดภาพการต่อสู้นี่เสียที หยุดเล่นได้แล้ว เรื่องยุ่งตั้งเยอะแยะ เอ๊ะ ไม่ใช่ว่าเจ้าแพ้เองหรอกหรือไง ท่านว่างมากนักหรือ เมื่ออันยำนี้เป็นช่วงเวลาที่มีค่ามากนัก อย่าให้เขามาเสียเวลาอันเล็กน้อยกับการฝึกฝนเทพอสูรนักเลย เมิ่งอัน พวกเราไป ก็ได้ก็ได้ ห้วงมิติเวลา เมิ่งอัน ใช้โอกาสนี้ฝึกฝนหาวาสนาเจ้าซะ1 เดือนคือครึ่งปีของเวลาภายใน เจ้าพยายามฝึกฝนก็แล้วกัน ขอรับ เข้าไปเถอะ ขอรับ ฝึกฝนหวนคืนชีพเป็นมรดกของปรมาจารย์ฉางหยวน หวังว่าเจ้าหนูจะทำสำเร็จนะ ข้าจำได้ว่าเทวสูรที่ทำสำเร็จครั้งก่อน น่าจะเป็นช่วงเมื่อ6 ปีก่อนใช่ไหมล่ะ ผู้ที่สืบทอดและพลังของบรรพชนฉางหยวน แม้ความหวังจะเล็กน้อย แต่ข้าก็หวังว่าให้เขาประสบความสำเร็จ ตอนนี้มนุษย์ต้องการเทพอสูรแบบนี้แหละ คือผู้ที่จะสามารถคงกระพันที่สุดในยุคสมัย ทั้งๆที่รู้ว่าความหวังยังน้อยนิด พวกเราก็จะปกป้องที่นี่ต่อไป ข้าคิดว่าทักษะการเล่นหมากของเจ้าณวันนั้นน้อยยิ่งกว่าเดิมนะ ถ้าหากมีปรมาจารย์แปลงเทวะเพิ่มอีก เผ่ามนุษย์เองก็จะมีความหวังมากยิ่งขึ้น ก็ใช่ พวกเราต่างก็ปรารถนาที่จะให้เผ่ามนุษย์มีกองกำลังที่แข็งแกร่งเพิ่มขึ้นนี่นา ประตูเปิดออกแล้ว นี่มัน เทพผู้พิทักษ์